เฮ็ดเกษตรจั่งใดให้มันอยู่รอดในยุคปัจจุบันนี้พี่น้อง ซึ่งเฮาตะฮู้แต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทำเกษตรนี่บ่สามารถกำหนดราคาเองได้เลย เพราะว่าสิเป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกบักพริกบักพายหรือปลูกผักต่างๆ คันผักงามผักมีสี่ใบนี่กำหนดราคาเองก็กำละ 5 บาท 10 บาทบ่ ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาน่ะนะ ถามว่ามันอยู่ได้ไหม มันก็พอได้ขายได้ใช้ แต่มันสิบ่เหลือเก็บเลย เผลอๆเป็นหนี้อีก โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาเป็นหนี้พร้อม เป็นหนี้ ธ.ก.ส. พร้อมเด้พี่น้อง มาในยุคปัจจุบันนี้ยายธรสิมาแชร์ประสบการณ์เจ้าของให้ตุ๊เจ้าฟังว่าเฮ็ดเกษตรจั่งใดให้มันอยู่รอดในปัจจุบัน แล้วก็ได้อยู่เฮือนคือยายธรนี่ล่ะพี่น้อง เอาประสบการณ์เจ้าของเด้อ ยกตัวอย่างเลย ยกตัวอย่างคันเจ้าสิอยู่รอดเรื่องเกษตร เจ้าต้องผ่านแพลตฟอร์มโทรศัพท์ ต้องผ่านออนไลน์เท่านั้นพี่น้องจั่งสิอยู่ได้ ยายธรมาบอกทางเลย มันมีทางเดียว มันมีฮูเดียวให้ย่างมาทางพี้เด้อเกษตรกร เพราะว่ายายธรย่างมาก่อนตุ๊เจ้าแล้ว ยายธรเว้าประสบการณ์ให้ฟัง ว่ามันอยู่รอด มันไปรอด มันไปได้นะแม่พี่น้องคะ แล้วคนจะว่าแล้วจะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิขายได้ อันนี้มันคือความสามารถอันหนึ่งที่เฮาจะเพิ่มขึ้นมาพี่น้องค่ะ สมมุติสิยกตัวอย่างจั่งเจ้าปลูกบักพริกแม่นบ่ จั่งเจ้าปลูกบักพริกปุ๊บ ปลูกวิธีการเพาะเบี้ย วิธีการหาเม็ดพันธุ์ วิธีการปลูก วิธีอิหยังต่างๆ ต้องเฮ็ดลงแพลตฟอร์มโซเชียล เฮาสิกล้าเบี้ยบักพริก เฮาก็กดกล้องถ่ายไว้ เฮาก็โพสต์ลง ให้เปิดเพจด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เปิดเพจไว้เลย ช่วงแรกๆมันสิยากจักหน่อย เพราะว่าเฮาโนเนม บ่มีคนฮู้จักเฮา แต่ว่าเจ้าปลูกบักพริกทุกปีบ่ เฮ็ดข้าวทุกปีบ่ เฮ็ดสวนทุกปีบ่ เราก็ทำแบบเดิมของเราอยู่ในอีหรอบอีลูปเดียวกันนี่แหละ ทุกปีทุกปีเฮาก็ถ่ายทุกขั้นตอนที่เฮาเฮ็ดทุกกระบวนการ เฮาเฮ็ดมากพอ เฮาโพสต์มากพอ เฮาทุกสิ่งทุกอย่างมากพอ ซุมื้อผู้ใดบ่มีแล้วบ่ได้ ไม่มีใครไม่มีโทรศัพท์เด้พี่น้อง ปลูกอายุเท่านี้ใส่ปุ๋ยจั่งใดจั่งใดจั่งใด บาดนี้ ตุ๊เจ้าปกติตุ๊เจ้าก็เฮ็ดอยู่แล้วแม่นบ่ แต่ว่าตุ๊เจ้าบ่ได้ถ่ายลงโทรศัพท์เลย ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าเจ้ามีของ เจ้าสิได้ไปขายให้อยู่ตลาด พ่อค้าคนกลางเขาก็กดราคาเจ้าไปแม่นบ่ เขาว่าเท่าใดเจ้าก็ได้ขายเด้บัดนี้ บัดนี้ท่อนมาว่าบ่ได้แบบนั้นนะพี่น้อง เฮาต้องปรับเปลี่ยนใหม่เพื่อจะเฮ็ดเกษตรจั่งใดให้อยู่รอด ฟังยายธรให้จบเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไปเท่านี้เท่านี้ ใส่ปุ๋ยจั่งซี้ วิธีเทคนิคต่างๆ หลายคนที่ไม่ได้ทำเกษตร คนก็บ่แม่นน้อยๆเด้ บ่ได้เฮ็ดเกษตรในเมืองในนา เพิ่นบักหลาย เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย ยายนี่ลาวปลูกดี เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ดีนี่พี่น้อง เมื่อผลผลิตเฮาออกมาบาดนี้พี่น้อง เฮาผ่านออนไลน์ เฮาขายผ่านออนไลน์ เฮากำหนดราคาเองได้เลย และอย่าบอกว่า มันสิส่งได้บ่ มันสิเฮ็ดได้บ่ ของพืชสดของสดนี่เฮ็ดจั่งใดสิขายได้ มันสิส่งไปได้บ่ จั่งบักพริก บ่มีอีหยังที่มันส่งบ่ได้แล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะ อาหารสดผลไม้เดี๋ยวนี้เขาส่งกันวืนบึนอยู่ทั่วประเทศอยู่ แม้แต่เบี้ยผักในผักทุกสิ่งทุกอย่างนี่ คันเจ้าผ่านออนไลน์เจ้าสิกำหนดราคาเองได้เลย เจ้าสิอยู่รอดเลย ยายธรบอกแนวทางเลย เฮ็ดเกษตรจั่งใดให้อยู่รอดต้องผ่านแพลตฟอร์มโทรศัพท์เท่านั้น เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่แล้วเว้ย แต่ละปีเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกผักปลูกหยัง เฮาเฮ็ดของเฮาทุกปี หมดปีมานี่สักอยู่เลยแหม แค่เราทุกขั้นตอนเราทำแล้วตั้งโทรศัพท์ปุ๊บ เฮาก็พาเว้าปากเว้า ทีแรกมันก็บ่เก่งบ่กล้าดอกพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันสิเก่ง มันสิเซียน มันสิกล้าเว้า คือจั่งเฮาเป็นแม่ค้าโลดบัดนี้ เอาไปเอามาเฮาบ่ได้เป็นแม่ค้าอยู่แผงตลาดเด้ เฮาเป็นแม่ค้าผ่านแพลตฟอร์มโทรศัพท์ คือยายธรนี่พี่น้อง ยายธรก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนามาซุปี แต่ว่าทำแบบใหม่ก็คือเป็นชาวนาอยู่บนออนไลน์ แล้วมันได้อยู่เฮือนอยู่ซาน เฮากำหนดราคาเองได้ คนที่ซื้อกับเราเขาเบิ่งการเฮ็ดของเฮาเด้ เออ แม่ค้ายังคือหน้าขาว แต่ว่ายายธรว่า ชาวนาคือหน้าขาว แต่ว่า <laughs> ก็พัฒนาไปนะ แต่ว่าเห็นจังซี่ ผู้มาเบิ่งคลิปนี่ยายธรว่าบ่เชื่อดอกว่ายายธรน่ะลาวเฮ็ดนาอีหลี สิว่าเด้เนาะ ถ้าเบิ่งคักๆนะพี่น้อง อย่าดูผิดเด้อ นี่เห็นว่าหน้าขาวๆจังซี่นะ ดำนาแข่งกันว่าตุ๊เจ้าดำนาแข่งยายธรว่า <laughs> นี่แหละพี่น้อง หัวใจหลักของการเฮ็ดเกษตรคืออยากอยู่รอดทางเดียวเลย ทางเดียวเท่านั้น บอกทางเดียวคักๆแล้วพี่น้อง ออนไลน์เท่านั้นพี่น้อง รอดแน่นอนค่ะ ตามยายธรย่างมา แล้วมันดีนั่นแหละ ยังมาบอกพี่น้องต่อนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ ทุกคนนะมีโทรศัพท์ในมืออยู่แล้ว ใช้ให้เป็นประโยชน์พี่น้อง โทรศัพท์นี่แหละมันสิพาเฮาหาเงิน มันมา เงินมันมานำอากาศเด้ เดี๋ยวนี้ก็ได้ แล้วก็มีหลายซอกหลายทาง โพดบักพริกสดบ่ได้ขายแม่นบ่ เกิดปลูกบักพริกมีหน่วย บักพริกสดบ่ได้ขาย บักพริกอ่อนบ่ได้ขาย บักพริกแห้ง ขายบักพริกแห้ง บักพริกแห้งบ่ได้ขาย ตำป่นบักพริกแห้งขายอีกนั่นเห็นบ่ มันมีช่องทางหลากหลายมากบัดนี้พี่น้อง เอาลองสู้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ บ่แม่นว่าเฮ็ดมื้อนี้สิสำเร็จมื้ออื่น ต้องใช้เวลา คือว่าล่ะ ปลูกบักพริกเฮาก็บ่ได้เก็บมื้ออื่นคือกันหั้นนะ ปลูกข้าวมื้อนี้ก็บ่ได้เกี่ยวมื้ออื่น อยู่ที่ว่าเจ้าสินึ่ง เจ้าสิทน เจ้าสิสามารถสู้กับอุปสรรคตัวนี้ได้บ่ ยิ่งปีนภู ยิ่งภูมันสูง แม่นว่าความสำเร็จมันอยู่สูง เฮาก็ต้องพยายามปีน เมื่อถึงภูถึงเทิงยอดเขา สวยงามแน่นอนค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ค่ะ